สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับผม นะวันนี้จะมาทำอะไรก็คือหลังจากคลิปแรกที่ผมทำคลิปป้องกันการโกงไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอีกคลิปหนึ่งก็คือในลักษณะของคลิป มิจฉาชีพทำไมผมถึงต้องอามาทำคลิปแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เนื่องด้วย อาอายุผมนะครับแล้วก็เวลาเราอ่านข้อมูลในโทรศัพท์พวกนี้ครับ คือตามันไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเสียงขึ้นมา ผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับ กลุ่มกลุ่มหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาแบบผม เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือผมไม่ได้ใส่แว่นนะครับ คือยังไม่อยากใส่แว่นก็เลยฟังเสียงช่วยแล้วก็ดูภาพประกอบดีที่สุดนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพในการโกงการซื้อต้นไม้ออนไลน์นะครับเนี่ยช่วงนี้คือมันมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีบ่อยและมูลค่าต้นไม้นะตอนนี้มันมีมูลค่าสูงมากนะครับสำหรับการสั่งออนไลน์เนี่ยคือมันไปถึงหลักแสนแล้วนะครับพันเนี่ยคือจิ๊บจิ๊บร้อยพันห้าพันหมื่นห้าหมื่นพวกนี้คือ เป็นปกติแล้วมาเราจะมาดูกลโกงของมิจฉาชีพว่าเขาจะทำยังไงกับเรานะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับพี่ธนกิจนะครับจาก ไฟล์ของบอลกระดาษอโลกาเซียนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของ ข้อความด้วยนะครับที่นำมาเผยแพร่นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็คืออยากให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆมาดูข้อหนึ่งเลยนะครับข้อหนึ่งเนี่ยพี่เขาบอกว่า ต้นไม้นะครับที่มิจฉาชีพเนี่ย คือจะเอามาให้เราดูเนี่ยแล้วต้องการเงินจากเราเนี่ยคือหนึ่งเลยนะครับต้นไม้เนี่ยจะค่อนข้างสวยเป็นพิเศษนะฮะก็คือสวยแบบเกินมาตรฐานราคาถ้าสังเกตสมมติราคาหลัก หนึ่งพัน เนี่ยมันจะสวยหลักประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น อันนี้คือข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับคือ นอกจากสวยแล้วเนี่ยนะครับคือราคา จะต่ำกว่ามาตรฐานนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าเพื่อนๆนะครับชอบ ต้นไม้ต้นนี้เพื่อนๆควรไปศึกษานะครับว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นอย่างไรราคาซื้อขายในตลาดเป็นอย่างไรสมมุติราคา หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ถ้ามันอยู่ หกร้อย เจ็ดร้อย ห้าร้อยเนี่ยโอ้โหแล้วความสวยไปอยู่ระดับ ห้าพัน เนี่ยอันเนี้ยให้ตีความได้เลยว่า มิจฉาชีพนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่สามนะครับ หลังจากที่เราสนใจแล้วนะฮะเราทักข้อความคุยกันแล้วเนี่ยโจรเนี่ยจะบอกนะครับก็คือบ้านเขาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างไกลนะฮะอยู่ที่สถานที่ห่างไกล อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้โดยส่วนตัวก็เจออย่างที่เคยบอกไปว่าผมก็เคยโดนหลอกเองมาแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามิจฉาชีพตอนนี้คือมันจะสามารถเช็คจากเฟซเราได้เฟซเราเนี่ยมันจะระบุที่อยู่สถานที่อยู่ของเราว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับคือถ้าโจรมันมีความรู้ปุ๊บมันก็เข้าไปได้เลยเข้าไปเช็ครายละเอียดของเราได้เลยว่าประวัติเราเป็นมาอะไรยังไงนะครับ เขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะแจ้งพิกัดที่มันไกลจากเรานั่นเองเพื่อให้เราทำการส่งต้นไม้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การต่อรองราคานะครับสมมติเราซื้อ ห้าพัน ปุ๊บเราคุยไปคุยมาสอบทอมสอบถามเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเขาก็จะดูเราเลยว่าเหมือนเราเอ้ยจะซื้อหรือไม่ซื้อหน้าอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาลดราคาให้เราสมมติ หนึ่งหมื่น บาท อาจเหลือ แปดพัน ถ้าพี่โอนตอนเนี้ยก็อาจจะเหลือ เจ็ดพัน อะไรทำนองนี้นะครับผมพอลดราคาแล้วใช่ไหมข้อที่ห้านะครับ ลดราคาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเร่งการจ่ายเงินของเราก็คือจะพยายามคุยโน้มน้ำของเรานะครับ ให้รีบจ่ายเงินหรือว่าโอนเงินทันทีนะครับคือถ้าเราบอกว่าขอดูก่อนนะขอไปเช็คข้อมูลก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพิมพ์บอกเราเลยว่าให้รีบตัดสินใจนะเพราะว่ามีคิวต่ออีกหนึ่งคิวสองคิวสามคิวคือ เราเป็นคนคอมเมนต์คนแรกเขาให้สิทธิ์เราคนแรกมันก็จะเป็นการจูงใจให้เราทำให้อยากได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่หกนะครับข้อที่หกคือ เขาจะไม่ให้เราวิดีโอคอลดูนะครับต้นไม้แบบสดๆหรือเห็นหน้านะครับ เพราะว่าเขาไม่มีต้นไม้นั่นเองหรือ ต้องบอกว่าบางโจรบางคนเนี่ยคือมีต้นไม้ ขายต้นไม้แต่ไม่ยอมส่งแบบนี้ก็มีนะแต่ถ้าวิดีโอนะฮะคอไม่ได้รูปถ่ายไม่ได้ถ่ายรูปคู่บัตรประชาชนไม่ได้ ตัดผ่านเลยครับอันนั้นคือโจรแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ แจ้งเลขบัญชีธนาคารนะครับกับชื่อนามสกุลไม่ตรงกันอันนี้คือเป็นจุดสังเกตนะครับหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วว่าชื่อเฟซนะฮะ ชื่อ ธนาคาร ชื่อโอนสามกรณีนี้ให้เช็คดีๆเลยครับว่ามันตรงกันไหมถ้าสามอย่างนี้ตรงอย่างน้อยเราก็เกิน ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเราก็ไว้วางใจได้นะครับผม เพราะว่า กรณีไม่ให้เนี่ยไม่ให้โอนไม่เอ้ยกรณีไม่ให้ดูภาพไม่คอเนี่ยจะมีข้อข้าข้ออ้างต่างๆมากมายเช่นขับรถบ้าง อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในท้องไร่ท้องนาบ้างกำลังติดงานศพบ้างงานศพนี่เขาอ้างประจำเลยผมเจอนะฮะติดงานศพตลอดนะฮะ อันนี้ มาดูในส่วนของ ข้อแปดนะครับ ข้อแปดเนี่ย ชื่อผู้ขายกับบัตรประชาชนนะครับ จะไม่ตรงกันอ่ะอันนี้ก็พูดรวมไปถึงเมื่อกี้แล้วแต่ว่าพี่เขาจะแยกข้อข้อให้เป็น จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ชื่อบัตรประชาชนธนาคาร Facebook อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้อเก้า ถ้าเราแกล้งบอกว่าบังเอิญมีเพื่อนอยู่อำเภอเดียวกันนะครับก็คือเราไม่สะดวกที่จะโอนเงินเรา จะ จ่ายสดหรือว่าเข้าไปรับเองหรือมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆให้ไปรับเองแล้วก็เราจะขอที่อยู่ location นะครับ เขาก็จะมีการบ่ายเบี่ยงนะครับหรือว่า หาอะไรก็แล้วแต่นะครับข้ออ้างมากมายที่จะให้เราจะให้เขาว่าไม่ส่ง location ให้เราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา อาจจะรู้ที่อยู่ของเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนนั่นเองแล้วก็ถ้าเราโดนโกงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะตามหาตัวเขาหรือว่ามีคนรู้จักให้ไปตามเขาที่อยู่เขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราอ่ะรู้จักเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าในกรณีแบบนี้คือมันเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็ไปรออยู่จริงๆแต่ว่า โจรไม่มาครับคือส่ง location ให้เรามั่วๆนะสมมติอยู่กรุงเทพส่งไปนู่นเลยบางนาเราก็ไปรอบางนาเขาก็ไม่มาสักทีนะก็คือว่าเป็นการหลอกเรานั่นเอง นะครับทีนี้ มาดูข้อสิบนะครับผม เป็นการเตือนนะครับว่า ต้นไม้นะครับคือจากผู้ที่ เลี้ยงมาเนี่ยก็คือไม่มีใครเขาขาย ต้นไม้ ให้ในราคาถูกนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ขายที่ขายต้นไม้จริงๆแล้วจะไม่ยอมทำข้อทั้งหมดที่กล่าวมาเช่นผมขายต้นไม้ ผมก็ต้องถ่ายรูปต้นไม้ให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพื่อนๆอยากเห็นใบนะครับเพื่อนๆอยากเห็นตรงโคนต้นไม้เพื่อนๆอยากเห็น ต้นนี้ วิดีโอคอลให้ดูหน่อยสิต้นนี้เป็นยังไงสภาพจุดตรงนี้ตรงนี้มีใบตายมีตำหนิไหมอะไรอย่างเงี้ยผมต้องทำให้อยู่แล้วเพราะว่าอยากขายของ นะครับ นะก็จะเป็นการเตือนสิบข้อที่ เอามาเตือนเพื่อนๆนะครับเพื่อให้ได้ยินภาพและเสียงนะครับเนื่องจากกับผมสายตาไม่ค่อยดีเนาะมาทีนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกกรณีคืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ในเมื่อ เราทำทั้งหมดมาแล้วแล้วเราพลาดพลั้ง เราโดนโกง พอโกงปุ๊บเสร็จเราจะทำอย่างไรนะครับบางคนก็ไปแจ้งความไปแจ้งความปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะลงแค่บันทึกประจำวันบางคนบางคนเงี้ยโดนโดนโกงสามร้อยบาทไปแจ้งความเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะใช้ดุลพินิจว่าเอ้ยจำนวนเงินมันไม่เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าทำบุญทำทานไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในทางกลับกันปุ๊บเนี่ย คือถ้าเรามองนะสมมุติผมเป็นโจรผมตั้งเป้าเนี่ยกลุ่มตอนนี้มีเป็นร้อยกลุ่มนะครับมีเป็นร้อยกลุ่มผมตั้งเป้าไว้เลยครับวันหนึ่งสิบ สิบกลุ่มนะฮะสิบกลุ่มก็คือสิบสิบอ่ะสองครั้งนะห้าห้าสิบสิบสิบกลุ่ม ต่อคนเนี่ยขอสามร้อย สิบคนวันละ สามพัน เดือนหนึ่งทำงาน ยี่สิบ วันเท่าไหร่ครับ หกหมื่น มันเป็นเงินจำนวนที่เยอะมาก แต่ว่าณปัจจุบันนี่คือ มันไปจนถึงหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปแจ้งความที่โรงพักเนี่ยส่วนใหญ่เลยเจ้าหน้าที่เขาจะใช้ดุลพินิจก็คือ ลงบันทึกประจำวัน การลงบันทึกประจำวันก็คือ ลงเพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้นเองไม่ได้มีการเขาเรียกว่าดำเนินคดีใดๆนะครับแล้วก็พอหมดอายุความเสร็จปุ๊บ เขาก็จะคัดทิ้งออกไปง่ายๆทีนี้ผมก็จะมีวิธีแชร์นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นอกจากเราจะมารู้เรื่องในส่วนของการโกงนะครับว่าโจรเนี่ยจะทำยังไงให้เราโอนเงินแล้วเราก็จะมาดูว่า ในเมื่อเราโดนโกงไปแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับสำหรับข้อมูลตัวนี้นะครับผมยกเครดิตให้คุณปรัชญามัจจาวงศ์นะครับจาก Facebook นะครับจากที่หลายๆท่านแชร์กันมานะครับ มาดูวิธีการ เอาเงินคืนจากคนโกงนะฮะว่าจะทำอย่างไรนะครับข้อหนึ่งเลยเรา ไปที่โรงพักเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราโดนโกงนะครับแล้วก็นำเอกสารหลักฐานนะครับ แชทที่เราคุยเนี่ยนะฮะแล้วก็ ไปปริ้นนะครับใส่กระดาษ เอ สี่ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เรามีไม่ว่าเป็นสลิปโอนเงินนะครับคือเราปริ้นมาให้หมดเลยนะครับนำไปแจ้งความแต่ว่าการแจ้งความเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปแจ้ง ลงบันทึกประจำวันอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับการที่เราลงบันทึกประจำวันเนี่ยคือ เราไม่ได้ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นการไปแจ้งความเนี่ยเราต้องบอกเขาว่าขอแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับคนที่โกงของเราแล้วก็นำหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความด้วยนะครับแล้วก็ข้อสองนะครับเอกสารใบแจ้งความนะครับเมื่อ เราแจ้งความขอดำเนินคดีแล้วเนี่ยคือหนึ่งเลยข้อสำคัญมันต้องมีเลขที่เอกสารนะครับสองก็คือ ตราครุฑนะครับต้องมีตราครุฑด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ยทำงานหรือว่าดำเนินคดีต่อไปนะครับ พอเราทำทั้งสองข้อแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยนำเอกสารไปที่ธนาคารนะครับของโจรสมมุติเราโอนที่ธนาคาร ที ที ดี ที เราก็ไปที่ธนาคาร ที ดี ที นะครับเราก็ ไปสาขาไหนก็ได้ที่ ใกล้ๆบ้านเราให้เป็นธนาคารเดียวกันนะครับแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าเราต้องการเงินคืนจากเจ้าของบัญชีนี้เนื่องจากมีการโกงแล้วก็นำเอกสารที่เราไปแจ้งความทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะให้เรากรอกเอกสารแล้วก็อย่าลืมระบุคำว่าขอเงินคืนด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบแล้วก็ แจ้งข้อมูลให้เรารับทราบนะฮะแล้วก็มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้เรานะครับได้เงินคืนสูงมากๆนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า พอโจร ทำธุรธุรกรรมการเงินนะครับไม่ได้แล้วเนี่ยโจรเนี่ยเขาก็จะติดต่อ ไปที่ธนาคารนะครับทางธนาคารเขาก็จะแจ้งว่า คุณมีคดีความกับ นี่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 นะฮะก็คือให้โจรเนี่ย ไปไกล่เกลี่ย กับผู้ที่เป็นเจ้าของคดีหรือคนที่โดนโกงนะครับเขาอาจจะติดต่อกับเรามาแล้วก็ขอไกล่เกลี่ยว่าจะอย่างไรนะครับเราก็อาจจะขอเงินคืนหรือดำเนินคดีก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ โจรเนี่ยมีคดีกับเราแล้วเขาก็จะมีคดีกับธนาคารด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเด้งเป็นสองเด้งนะครับเราก็เรื่องราว แล้วก็การเร่งรัดนะครับหนี้สินหรือเงินที่เราสูญเสียไปมันก็จะทำให้ รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกนะครับการซื้อขายต้นไม้ออนไลน์ โดนโกงกันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เวลาไปแจ้งความนะครับเจ้าหน้าที่ก็อาจจะใช้ดุลพินิจเนาะก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เรานะฮะสูญเสียเงินจำนวนมากน้อยแค่ไหนเอกสารเราพร้อมมากแค่ไหนข้อมูลที่เราได้จากของโจรมามีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็แจ้งนะเจ้าหน้าที่ไปนะครับอย่างที่บอกนะครับขอดำเนินคดีมันก็ก็ ถ้าทำแบบนี้ ก็ถึงจะตาม เอาเงินเราคืนกลับมาได้แล้วก็ไปที่ธนาคารอย่างที่ พูดมานั่นเองนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับจากคุณปรัชญานะครับมัจจาวงศ์นะครับที่ได้แชร์ข้อมูลดีๆเข้ามาให้เรานะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ใบ หลงไม้ใบ รักต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ในกระแสยุคที่เป็นโควิดแบบนี้นะครับหรือยุคที่เป็นเกษตรเกษตร สี่จุดศูนย์ แบบนี้นะครับก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดิน นะครับหน้าร้านตามต้นไม้นะฮะหรือว่าต้นไม้ที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยคือมันอยู่ไกลนะครับเราก็สามารถช้อปปิ้งแต่เราต้องหาข้อมูลอย่างที่แจ้งมาข้างต้นทั้งหมดนะครับเพื่อความรอบคอบแล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆไม่สูญเสียเงินที่เราหามาได้กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เราต้องเสียหยาดเหงื่อแรงกายไปเท่าไหร่กว่าจะได้เงินจำนวนนั้นมาเพื่อที่จะซื้อต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเหมือนพวกต้นไม้ด่างนะตอนนี้คือบางครั้งต้นไม้บางต้นเนี่ยมันไม่สามารถที่ จะ ซื้อตามร้านได้ครับเพราะว่า พวกไม้ด่างราคาแพงๆเนี่ยมันจะมีเฉพาะที่จริงๆนะครับแล้วก็จำนวนร้านหรือ สถานที่ขายเนี่ยมันมีน้อยเพราะฉะนั้นความสะดวกสบายนะครับมันก็เอื้อให้เราที่จะไปช้อปปิ้งต้นไม้นะครับโดยการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรนะครับหาข้อมูลขอรูปถ่ายขอบัตรประชาชนหรือว่าข้างต้นที่ผ่านมาโดยวิธีการที่บอกไปข้างต้นนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ